สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game City ที วี ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อเลย ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะพามาดูสถานที่ลับ ซึ่งสถานที่ลับในครั้งนี้ก็คืออยู่ที่โรงแรมนั่นเอง ก็มาดูกันว่าสถานที่ลับในโรงแรมเนี่ยมันคือสถานที่ลับอะไร อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในอาคารกันเลยดีกว่านะครับ ก็พอเข้ามาสักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยืนสักตรงนี้นะครับ ตรงตรงเพดานนะครับ อ่า จากนั้นกดเมนู จากนั้นกดเมนูเลย แล้วก็ชาไลเด็ดแล้วก็ item แล้วก็กด prop แล้วก็จากนั้นเอาพรมเขียวมาหรือซาโบตอนนั่นเอง จากนั้นก็เข้าไปนั่งกดเมนูกดชาลาดิดกด item กดซาโบตอนอีกครั้ง แล้วก็กดเลื่อนขึ้นไปบนเพดานโรงแรมเลยนะครับ เลื่อนขึ้นไปจนถึงเพดานเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะนี่ไงถึงเพดานแล้ว อ่า พอเข้ามาแล้วก็ลุกจะออกจากพรมเลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็นพื้นล่องหนนะครับ สามารถเหยียบได้ นี่นะครับก็คือสถานที่ลับ ก็ใครจะไปทำละครหรือใครหาสถานที่ลับใดๆอยู่ก็ไปทำเล่นกันได้นะครับ โอเคสำหรับในคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ ในวันอังคารเตรียมพบกับอินโทรใหม่ของช่อง Game City ที วี นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ